สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับเข้ามาเยอะนะ รวมถึงไฮบริดเกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำนะครับโซล่าปั๊มอะไรพวกนี้นะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดที่ใช้กับปั๊มนะครับใช้กับมอเตอร์ ใช้กับ submerse นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับซ้ายขวานะครับตัวสีเหลืองแล้วก็ตัวสีดำนะครับข้างในเหมือนกันเลยนะครับดูที่หน้าจอนะครับ จะเหมือนกันเลยนะครับแต่ข้างในนะครับปริ้นชุดเดียวกันแต่ตัวนี้กล่องใหญ่กว่าซิงค์ใหญ่กว่านะครับ การระบายความร้อนก็จะดีกว่ารุ่นเดียวกันนะครับขนาด 2,200 วัตต์นะครับ 2,200 วัตต์ ถ้าจะคิดเป็นแรงนะครับก็1แรงนะครับเท่ากับ750 วัตต์นะครับ ก็คูณกันเข้าไปเอา ส่วนด้านขวานะครับยี่ห้อนี้นะใช้กันเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าจะกินไฟแผงเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับพวกนี้ครับ ผมลองเทียบกันแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้จะกินแผงน้อยนะครับทั้งที่จ่ายกำลังเท่ากันนะครับตัวนี้ 5.5 แรงนะครับ ที่เสียก็จะเป็นโมดูลตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับนะมันจะไม่ค่อยทนนะครับสำหรับโนเวม แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมดูลตัวเล็กๆนะครับ อาการเสียก็ไฟไม่จ่ายเลยนะฮะเหมือนจะโดนฟ้าผ่าอะไรสักอย่างนะครับแต่ก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะเรียกว่าแก้วลอดฟ้านะครับตัวนี้ ข้างในเหมือนกันครับ ตัวนี้ที่ว่ามันไม่ค่อยทนเพราะว่า จุดที่ จิ้งจกนะครับเข้าได้นะฮะ มันมีเยอะเกินไปนะครับ ถึงจะเอาใส่ในตู้ก็ตามนะครับต้องหาที่อุดไว้ดีๆนะครับแล้วก็ ต้องระวังเรื่องจิ้งจกด้วยตัวนี้นะครับเสียเพราะจิ้งจกนะครับเข้าไปข้างใน ช็อตเลยนะครับ ถ้าเราดูแลดีๆทนมากนะครับยี่ห้อนี้ เดี๋ยว ผมจะเทสตัวนี้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นของคุณลูกค้าที่อำเภอลี้นะครับยังแกะดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้ตรวจเช็คตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อะไรที่เสียก็จะมีโมดูลนะครับโมดูลผม เอาส่งเป็นตัวอย่างนะครับให้เด็กไปก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวจะเล็กกว่านี้นะครับ ก็ โมดูลก็จะประมาณครึ่งบนนะครับนะประมาณ 1 นิ้วนะครับ1นิ้วคูณนิ้วครึ่งแต่ของโนเวมตัวใหญ่มากนะครับ ราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่เสียก็จะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ จะเห็น IC ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับผมซื้อมาเผื่อ นะเปลี่ยนเรียบร้อยครับ แล้วก็มีชุด switching นะครับภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆ ก็พยายามใช้ของแท้นะครับถ้าใช้ของเทียม มันลองได้นะครับแต่ใช้งานจริงไม่ได้นะฮะเท่าที่ลองมา ตอนนี้ผมจะใช้ไฟจาก switching นะครับในการทดสอบแล้วก็ด้าน ที่ต่อเข้ากับ submerse นะครับผมจะต่อกับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์เกียร์ตัวนี้เพื่อใช้ในการทดลองว่ามันหมุนไม่หมุนแค่นั้นนะครับ จ่ายไฟเข้ามาหน้าจอขึ้นแล้วนะ ตัวนี้ตั้งละได้หลายโหมดเลยนะครับการตั้งค่าเหมือนกับตัวเหลืองทุกอย่างนะครับ เพราะว่าข้างในเหมือนกันบอร์ดเหมือนกัน แสดงวันที่นะครับเวลาอันนี้ไม่ได้ตั้งนะครับเวลา อันนี้เป็นแรงดันครับ utility หมุนอยู่นะครับ120 โวลต์นะครับ 0.3 แอมป์ กดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ความถี่ ก็หมุนอยู่ลองดูนะครับ ว่า switching ตัวเดียวนะครับ120 โวลต์ 3 แอมป์ จะหมุนได้เท่าไหร่ ถ้าเต็มจริงๆนะครับจะอยู่ประมาณ อาจจะอยู่ที่50 เฮิรตซ์ ก็ยังไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จ่ายได้ 2,200 วัตต์นะครับ แต่มอเตอร์ตัวนี้แค่ 200 วัตต์นะครับน่าจะใช่นะครับ 0.2 แค่ 200 วัตต์ สบายสบาย โอ้ 50 เฮิรตซ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะจ่ายเข้าไป switching 2 ตัว แรงดันก็จะเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวนะครับ ตัวนี้ boost ไฟได้ด้วยนี่นะครับไฟที่เข้ามา ไฟตัวนี้นะครับ นี่ไฟที่แปลงเป็นไฟฟ้านะครับ อันนี้ไฟจาก ไฟ DC นะครับนี่ไฟจากแผง น่าจะแปลว่า utility boost นะครับ อันนี้เป็น utility ธรรมดาเป็นไฟ 220 เพราะว่าชุดนี้สามารถ ผสมไฟนะครับจากการไฟฟ้าได้ด้วย เหมือนกันนะครับนี่ผสมไฟได้แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับแปลงไฟจากแผงไปหามอเตอร์อย่างเดียวเลย ไฟเข้าเครื่อง 372 โวลต์ ความถี่ 50 ผมจะตัด switching เหลือตัวเดียวนะครับ Switching ตัวเดียวนี่นะครับ117ตัวที่บูตออกมาก็เป็น300กว่าเหมือนกันนะครับ I นี่น่าจะเป็นกระแสนะครับ C นี่อุณหภูมิ อันนี้เวลาไม่ได้ตั้ง ก็มีเท่านี้นะครับ หลักๆก็คือต้องดูความถี่นะครับถ้า50 เฮิรตซ์ก็จะหมุนทำงานปกติ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เดี๋ยวอีกตัวถ้าซ่อมเสร็จจะรีวิวอีกทีนึงนะครับ ข้อมูลบางอย่างก็อาจจะผิดพลาดไปนะครับเนื่องจากเพิ่งมารีวิวเกี่ยวกับ อินเวอร์เตอร์เกี่ยวกับปั๊มนะครับ แต่ก็ซ่อมมานานแล้วเหมือนกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ